ทองศรีเจริญทรัพย์ครับ
วันนี้เจอกับสุวรรณโอ้ยความสูงความยาวเรายาวกว่าเขาเลยนะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ครับ ร้อยเจ็ดสิบห้า
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบห้า ยี่สิบครับ
อยู่กับพี่วีนี่รับกับใครโฟวินกับ
พอวินเพชรทองคำ
กับหัวหน้าค่ายด้วยฟิตจังหัวหน้าค่ายนะฟิตมากี่วันรอบนี้
ครับ ครับ สองอาทิตย์ครับ
ฮะ
สองอาทิตย์ละ
สองอาทิตย์นะเรามวยเข่าหรือว่าฝีมือ
ไม่เข่า
ตัวบอลล่ะ เห็นเขาไหม
เห็นอยู่ครับ
เข่าไงไหมเอาละเราล่าสุดเป็นไงผลงาน
เข่าครับ แพ้คะแนน
ที่ไหน
ในราชดำเนินครับ
เราในวันนั้นร้อยเท่าไหร่
วันนั้นปล่อยๆครับ
อ๋อสามไฟต์นี่แพ้กี่ที
แพ้สองครับ
แพ้สองชนะหนึ่งนะเวทนี้มันต้องมันมันใหญ่ไหมมันต้องคุมต้องอะไรไหมคุมกี่โลได้
ครับ ก็สองโลนิดๆครับ
สองโลนิดๆนะวันนี้เนี่ยตอนนี้เราเกินอยู่จุดห้านะเกินอยู่จุดห้านะ
ครับ ครับ
อ่ะสบายเราเป็นคนจากจังหวัด
ปทุมครับ
ปทุมนะเอาฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยสิเจริญทรัพย์
วันนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับขอกำลังใจด้วยครับ
โอ โอเคขอโชคดีครับผม <laughs> ไปทำตัวหน่อย
สวัสดีครับสู้บอลเกียรติชัยครับ
ซุปเปอร์บอลวันนี้เจอกับเจ้าทองไม่เคยชก
ไม่เคยครับ
เมื่อเช้ายืนเคียงเคียงเขายาวกว่าเราเรายาวกว่าเขา
พอๆกันครับ
พอๆกันนะเราซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
เกียรติชัยครับ
ที่จังหวัด
กำแพงเพชรครับ
อ๋อซ้อมมากี่วันนะ
ประมาณสามสี่ที่ครับเป็นเดือน
เราเป็นไงมวยเข่าหรือฝีมือ
เข่าครับ
เข่าชนเข่าวันนี้นะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูงประมาณร้อยหกสิบเก้าร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุ
ห้าสิบหกครับ สิบเจ็ดครับ
ชกมวยมาสักเท่าไหร่เจ็ดแปดสิบหรือร้อยได้ไหม
ประมาณห้าสิบหกสิบครับ
ห้าสิบหกสิบสามไฟหลังเป็นไงบ้างผลงานเราชนะกี่ครั้ง
แพ้หนึ่งแพ้สองชนะหนึ่งครับ
อ่าล่าสุดชนะ
แพ้ไอ้เพชรพิชัยครับ
แพ้ วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสองครับมาแทนครับ
อ่าวันนี้ร้อยวันนี้เวทตัวเองไหม
ครับ
คุมกี่โลในเวทนี้วันนี้ได้หนึ่งปอนด์นี่นี่
โลสองโลครับ
ประมาณสองสามโลนะวันนี้เราร้อยสิบเจ็ด
ใช่ครับ
เขาร้อยสิบหก
ใช่ครับ
กินกันตรงหนึ่งปอนด์นี่นะ
ครับ
เห็นคลิปเห็นเรียบร้อยมาแล้วนะ
เห็นแล้ว
มีอะไรเด็ดๆบ้างไงไอ้เจ้าทองที่ที่เห็นในคลิป
ก็มีแข้งก็ดีครับ
เราร่างกายดีนะ
ดีครับ
เอาละลูกหลานจากจังหวัด
ตากครับ
ฝากเป็นขับเชียร์นะผู้เปิดหัวได้วันนี้
ฝากพี่น้องตากเป็นกำลังใจให้ครับ เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีท่าน